วันนี้จะมานำเสนอนะคะ จี้ทองนะคะ น้ำหนักสองสลึงนะคะ ลายแรกนะคะ ลายที่หนึ่งก็จะเป็นจี้นะคะ หัวใจแบบนี้เลยนะคะ ใหญ่สมน้ำหนักเลยนะคะ น้ำหนักสองสลึงตัวนี้นะคะ จะเป็นงานพ่นทรายแล้วก็จิกลายตรงกลางนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเล่นไฟเลยทีเดียวนะคะ ใส่กับข้อมือก็ได้หรือว่าสร้อยคอก็ได้นะคะ ลายที่สองนะคะ ก็จะเป็นรูปดาวนะคะ ทั้งหัวใจและดาวนะคะฮิตตลอดกาลเลยนะคะ ตัวดาวนะคะ ก็จะเป็นงานพ่นทรายอีกเช่นกันนะคะ ใส่กับข้อมือนะคะ น้ำหนักประมาณ สองถึงสาม บาท หรือว่า ห้า บาทกำลังน่ารักเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะจิกลายนะคะ พอส่องกับไฟก็ค่อนข้างเล่นไฟเลย ที่สามนะคะ ตัวนี้จะเป็นจี้น้ำเต้านะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำเต้าแล้วก็เป็นงานพ่นทรายนะคะ ใส่ออกมานะคะ หรือว่าใส่กับข้อมือก็กำลังน่ารักเลย แล้วก็จิกลายเล็กน้อยนะคะ ตัวงานก็จะเป็นขนาดกลมแบบนี้เลยนะคะ เป็นทรงน้ำเต้าเลย ต่อมานะคะจะเป็นจี้นะคะ ทรงหยดน้ำนะคะ ทรงนี้นะคะก็จะเป็นเกลียวมนลงมานะคะ แล้วก็เป็นงานพ่นทรายนะคะ แล้วก็จิกลายเพื่อความสวยงามเล็กน้อยนะคะ ใส่กับสร้อยคอนะคะ น้ำหนักประมาณสองบาทสามบาทกำลังสวยเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นจี้นะคะ เป็นพวงองุ่นน่ารักแบบนี้เลยตะมุตะมิมากนะคะ น้ำหนักสองสลึงนะคะ ตัวพวงองุ่นก็จะเป็นพวงพวงแบบนี้เลย แล้วก็ตกแต่งด้วยใบเล็กน้อยนะคะ ตัวงานองุ่นนะคะ ก็จะสลับด้วยเป็นงานขัดเงานะคะ แล้วก็พ่นทรายนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ใส่กับสร้อยข้อมือนะคะกำลังน่ารักเลยที่หกนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นจี้กระพวนนะคะ มีเสียงด้วยนะคะ ชิ้นละสองสลึงนะคะ งานกระพวนนะคะ ก็จะเป็นงานขัดเงาแบบนี้ก็มีนะคะ หรือว่าจะตกแต่งด้วยเป็นซีกหนึ่งเป็นงานพ่นทราย แล้วก็ซีกหนึ่งเป็นขัดเงาวิ้งแบบนี้เลยนะคะ ตัวกระพวนก็จะมีเสียงนะคะกำลังน่ารักเลยใส่กับสร้อยคอ คอได้แต่ส่วนมากนะคะ ตัวกระพวนเนี่ยจะใส่กับข้อมือนะคะ เป็นงานแพรหลังเต่าหรืออะไรประมาณนี้ได้ค่ะ ที่เจ็ดนะคะก็จะเป็นจี้นะคะ เป็นงานจี้ทรงกลมนะคะ แล้วก็เป็นงานตอกลายมังกรนะคะต้อนรับปีมังกรปีนี้นะคะ แล้วก็ตอกลายมังกรอย่างชัดเจนเลยนะคะ ลายสวยเลย แล้วก็พื้นหลังนะคะ จะเป็นงานพ่นทรายนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานพ่นทรายนะคะ เพื่อให้ลายมังกรชัดเด่นขึ้นมานะคะ ความหมายดี ที่แปดนะคะ ตัวนี้จะเป็นจี้ถุงเงินถุงทองนะคะ รับทรัพย์รับโชคกันเลยนะคะ ความหมายดีนะคะ คนนิยมใส่ทั้งข้อมือแล้วก็เป็นสร้อยคอเลย ใส่กับสร้อยข้อมือก็กำลังน่ารักนะคะ ตัวถุงเงินก็กำลังพอดีนะคะ กับข้อมือเลย แล้วก็จะเป็นงานพ่นทรายแล้วก็ตกแต่งด้วย จิกลายเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ดูสวยงาม แบบต่อมานะคะ มาเป็นงานเลเซอร์กันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นงานเลเซอร์นะคะ รูปหลวงปู่ทวดนะคะ นี่นะคะ ข้างหลังนะคะ ก็จะมีเลเซอร์ชื่อด้วยเรียบร้อย แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นงานเลเซอร์นะคะ หลวงปู่ทวด แล้วก็ตกแต่งกรอบนอกด้วยงานพ่นทรายนะคะ เพื่อใส่ออกมาได้ดูสวยยิ่งขึ้นนะคะ ใส่กับสร้อยคอกำลังสวยเลย นะคะ จี้น้ำหนักสองสลึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายเข้าใหม่เลย เป็นเอ่อจี้สิงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแกะสลักเล็กน้อยนะคะ รูปสิงนะคะ ใส่กับสร้อยคอนะคะ ตัวนี้ก็งานค่อนข้างตันเลยนะคะ ใส่กับสร้อยคอกำลังสวยเลยนะคะ ใครกำลังมองหาจี้สวยๆนะคะโต๊ะกังเซ็นจูรี่เลยค่ะ